สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Full Mag นะครับ แล้วก็วันนี้รู้สึกว่าแดดแรงดีจังเลยนะ <laughs> วันนี้เรามีคิวทดสอบปืนรูเกอร์ขนาด.22นะครับ จะลองยิงในระยะไกลๆดูนะครับว่าจะยิงได้ไกลสักแค่ไหนแล้วครับแล้วก็จะมีความแม่นยำสักแค่ไหนนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ไปเลย และแล้วก็มาเจอกันที่สนามยิงปืนหน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีนะครับหรือว่านปภ.ปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็เจ้าลูเกอร์กระบอกดังกล่าวที่ว่านั้นก็คือกระบอกนี้ครับ รูเกอร์ 10/22 นะครับ ซึ่งก็เป็นกระสุนขนาด.22 LR นะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะลองยิงในระยะ200 เมตรนะครับ200 เมตรนะครับ ด้วยกระสุน อากิล่า Standard นะครับแล้วก็เป้าที่จะยิงนะครับก็เป็นเป้านี้ครับ มันใหญ่ปุยไหมนะฮะ <laughs> ใหญ่ไปหรือเปล่านะฮะก็จะลองยิงเป้า200 เมตรนะครับ ขนาดเป้าก็เท่านี้นะฮะเท่าบ้านนี่นะฮะ <laughs> ผมจะยิงที่ ส่วนบนสุดเลยนะครับ ดูสินะครับว่ากระสุน.22 LR นะครับ จะย้อยต่ำลงมาถึงบริเวณกลางเป้าหรือเปล่านะครับ เราไปดูกันนะครับ แล้วก็กลับมาถึงแล้วนะฮะ อย่างร้อนเลยนะฮะ แล้วก็หลังจากที่ติดเป้าในระยะ200 เมตรแล้วนะครับ เราก็จะมายิง ปืนลูเกอร์กระบอกนี้กันได้เลยนะครับ ผมจะบรรจุ ชุดละ5นัดนะครับ จะลองดูนะครับว่าผมจะยิงตัดที่มุมบนสุดนะครับ ในระยะ200 เมตรนะครับกลุ่มกระสุนจะตกมาประมาณใดนะครับ ชุดละ5นัดนะครับเดี๋ยวเราไปค่อยดูผลกันนะครับ พร้อมยิงครับ 5 นัดนะครับหมดชุดแรกนะครับ อีก5นัดนะครับ ชุดที่2นะครับ หมดทั้ง2ชุดนะครับก็คือ ชุดละ5นัดนะครับหมดไป10นัดนะครับทีนี้ เราจะไปดูที่เป้ากันครับว่า เล็งมุมบนสุดนี่นะฮะ จะตกมาถึงกลางเป้าหรือเปล่านะครับหรือ จะไม่ถูกอะไรเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ ไปดูที่เป้ากันเลยนะฮะ ทีนี้เราจะไปดูเป้ากันนะครับว่ามันจะถูกหรือเปล่านะฮะ ไม่เคยยิง.22นะฮะ จากปืนยาวนะฮะในระยะ200 เมตรสักครั้งเลยนะฮะก็ลองดูนะฮะ และแล้วนะครับ เหลือเวลาอีกไม่เกิน3วินาทีนะฮะ ไปดูพร้อมๆกันนะฮะ เพื่อนๆว่าถูกไหมครับ <laughs> 10 นัดที่ยิงออกไปนะครับ เล็งในส่วนของตรงนี้นะครับ ไม่ถูกบริเวณกลางเป้าเลยนะครับ โอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนี้นะฮะ สรุปว่า ไม่ถูกเลยนะครับ ไม่ถูกเลยนะครับ10 นัดนะครับ2ชุดยิงนะครับไม่ถูกเลยนะครับ โอ้โห200 เมตรยิงยากขนาดนี้นะฮะ ผมจะต้องเล็งเผื่อแค่ไหนครับเนี่ย เอาละครับสรุปว่า10 นัดนี้ ไม่ถูกนะครับ ต้องเก็บเป้าก่อนนะครับ ไม่ถูกเลยนะฮะ <laughs> โอ้ย
Oh no!
ต้องกลับไปที่ตั้งก่อนนะฮะ ก็หลังจากที่ทดสอบนะครับกระสุน10 นัดนะครับ จากรูเกอร์ 10/22 นะครับลำกล้องก็18 นิ้วนะฮะ ก็กับเป้าโตๆใบนี้นะฮะ สรุปว่าไม่ถูกนะครับก็ทั้งที่เล็งเผื่อ ที่บนสดตรงนี้นะฮะก็หวังว่าจะให้ถูกกลางเป้านะครับแต่ก็ไม่ถูกอะไรทั้งสิ้นนะครับ สรุปว่าครั้งนี้ผมทำไม่ได้นะฮะยิงไม่ถูกเลยนะครับ หรืออาจจะเป็นไปได้ไหมว่าลำกล้องปืนมันสั้นเกินไปนะครับ ก็ แต่ถ้างวดหน้านะครับถ้าเกิดใครอยากให้ผมทดสอบกับ CZ ลำกล้อง 28 นิ้วนะครับจากัวนะครับก็อย่าลืมกด1นะครับเพื่อให้ผมรับรู้ว่าอยากชม การทดสอบ CZ จากัวในระยะ 200 เมตรนะครับ วันนี้ยิงปืนใช้ไม่ได้เลยนะฮะ แล้วก็มีเรื่องฝากประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งนะครับว่าสมาชิกท่านใดนะครับ ที่จะเข้ามาใช้สนามปืนยาวนะครับของหน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีนะครับณที่แห่งนี้นะครับ นะสำหรับสนามปืนยาวนะครับก็ได้โปรดแจ้งทางในสนามนะครับเท่านั้นนะครับ ได้โปรดแจ้งทางในสนามเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดทางในสนามไม่อยู่ก็จะมอบหมายให้ท่านใดรับผิดชอบก็อีกกรณีหนึ่งนะครับแต่ต้อง แจ้งที่ในสนามเท่านั้นนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะท่านนายสนามยิงปืนหน่วยปฏิบัติการพิเศษนะฮะ ตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีนะครับหรือว่านปภนะครับ ไว้ณที่นี้นะฮะ ที่เอื้อเฟื้อให้มายิงในสนามปืนยาวนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับมีคอมเมนต์ประการใดนะครับหรือมีความรู้แท็กติกดีๆนะครับเกี่ยวเรื่องการยิงระยะไกลๆระยะ200 เมตรนี้ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปนี้นะครับ และถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับกดไลค์ไลค์เลยนะฮะ แล้วถ้าเกิดอยากชม CZ 45 จากัวในระยะ200 เมตรอย่าลืมกด1นะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับก็ต้องขออนุญาต ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ